เลขรถนายกนะครับเลขเครื่องบินเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องหา เลขรถเลยนะนายก 3
เลขนายกเลขรถนายก
2934 2934เกลี้ยงนะครับตัวต้นก็ไม่เหลือ
124
124 2934เลขรถนายกรัฐมนตรีเลขเครื่องบินเกลี้ยงเลยนะครับตอนนี้
แม่ออกไหม
ผมมาหมดแล้วนะครับ ครับคอหวยถ้าว่าเลขรถนายก ไม่ต้องหวังนะ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เลขอะไรคะ
อ๋อ79เลข9
นายกแล้วนะ วันนี้เขาเอา
ตอนนี้เลขรถนายก ที่แผงทุ่งใหญ่934 934ครับ934เลขเครื่องบิน11124ไม่รู้ นายกถึงนครปั๊บลอตเตอรี่หมดปุ๊บนะครับ
ขายดีค่ะ
ขายดีขายดีไม่มีเหลือแล้วตอนนี้ ไม่ต้องหานะครับเลขรถนายก <laughs> อยู่ที่ผมหมดแล้ว ไม่ขึ้นเลยหรอ <laughs> นี่แผงที่ทุ่งใหญ่นะครับหน้ากรุงศรี เลขรถนายกไม่ต้องหาแล้วนะครับ ตอนนี้ซื้อรถเองแล้วนะครับ แป๊บเดียวเหลือไอ้นะเหลือไอ้นะเข้ามา
934
934นะเลขรถนายกมาก่อน
รถนายกมาก่อน934
หมดไปในพริบตา
ครับผม
บอกเปิดกันมากันที่ไม่เลยนะ ประมาณที่ได้เข้ามาเลย ประมาณเวลา
ชั่วโมงที่แล้ว
นี่ชั่วโมงเดียวตอนนี้ที่11ที่10ประมาณที่10
ครับประมาณที่10ครับ
ก็รู้รถนายกกันได้ก็มาเลย ฟ้าน เกลี้ยงแล้วนะครับเกลี้ยง